แต่ล่าสุดนี่ลองซื้อสมาร์ทวอชมาจับดู ภาวะเครียดขึ้นเต็มเลย แต่ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่า
นั่นแหละ
เวลาเล่นดนตรีเป็นเวลาเดียวที่ คือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องงาน เพราะว่าเราต้องคิดต่อเอ๊ะอันต่อไปคอร์ดอะไรวะเล่นอะไรยังไงมันเพราะว่าซ้อมก็น้อยอะไรเงี้ยนะ
เป็นหมอสาย entertain นะครับนะไม่ได้มี
หมดหมดเวลางานแล้วก็ถอดหมวกมันทิ้งเลย
อ่าถูกครับ แล้วก็เฮฮาบ้าบ้าบอๆอืม
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ใส่ใหม่เป็นหมอใหม่ไม่เป็นไร <laughs> ครับ
ด้วยเนื้องานมันเครียดอยู่แล้ว เราก็คือต้องดูแลจนกว่าเขาจะหายป่วย ซึ่งมันก็เป็นงานที่มัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากเนื้องานซึ่งมันกดดันอยู่แล้วด้วยเนี่ย มันมีความต่อเนื่องของความกดดันอีก
ความคาดหวังจากประชาชน แล้วก็ระบบที่จัดให้หมอทำงานในประเทศเราอะครับหมอเขาคงต้องเครียดกันทุกคนแหละครับ
นั่นคือปริมาณหมอเมื่อเทียบกับประชาชนอาจจะยังไม่พอทุกอย่างกระจุกอยู่ในกรุงเทพทำให้ต่างจังหวัดกระจายไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดในรวมกันก็เลยทำให้แพทย์พยาบาลบุคลากรทางสาธารณสุขทำงานหนัก
จริงๆเวลากลับบ้านนะกลับบ้านเราจะยังนึกถึงคนไข้อยู่จะยังมีเคสมีอะไรที่อยู่ในหัวอยู่
ใช่ คิดเลยว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรเราก็จะดูตารางพรุ่งนี้เราบางทีถ้าเกิดพรุ่งนี้เราต้องทำงานเช้าบางทีมันก็ทำให้การเล่นเราก็อาจจะเลิกเร็วขึ้น
ใช่
แต่ก็ยังมีแจ็คพอตเนาะบางทีนัดกันมาถึงเรียบร้อยแล้ว คนหนึ่งโดนตามอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นหมอสูอะมันจะมีเรื่องฉุกเฉินเสมอเช่น เจ็บท้องคลอดก็ bye bye ทิ้งกีตาร์ไว้แล้วก็
แล้วเดี๋ยวค่อย
ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วไปแล้วค่อยกลับมาอะไรเงี้ย
ใช่เรา
มีเด็กที่ผมทำคลอดอ่ะตั้งสี่คน
จริงเหรอคะที่เกิดมาจากเนื้อมือของหมอต้นคะคนนี้ใช่ไหมลูก
เล่นดนตรีมาก่อนเป็นหมอเนาะ
ใช่จริงๆเราจริงๆเราเล่นตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมด้วยซ้ำไป
จริงๆ จริงๆใช่ อ่ามันหลายๆคนบอกว่าเป็นหมอที่มาเป็นนักดนตรีแต่จริงๆมันเหมือนเป็นนักดนตรีอะฮะที่มาเป็นหมอมากกว่า
ใช่
คือถ้าชุดนี้นะครับที่เล่นกันอยู่นี่ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะฮะประมาณ สามสิบสาม ปีแล้ว จริงๆก็เป็นวงรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีเหมือนมาจากสองวงอะครับจอยห้องซ้อมกันบ้างเจอกันไปเจอกันมาก็พอตั้งใจจะไปประกวดอะไรสักอย่างนะ แล้วเราก็เลยรวมซะเลย
คือจริงๆวงเราเล่นเพื่องานประจำคณะงานเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่างานนั้นที่รวมกันจริงๆอ่ะเพื่อการประกวด
ประกวด Coke Music Award ครับ
อ่า
ก็ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง สามสิบ ปีที่แล้ว แต่พอตอนที่ประกวดรอบสุดท้ายจริงๆเอ่อเราก็ได้ที่ที่สาม ซึ่งที่หนึ่งก็จะเป็น Modern Dog ที่สองก็จะเป็น Smile Buffalo กับ Blackhead ทั้งสองวงเขารวมกัน
ตอนเรียนกับตอนนี้มันหนักเหมือนเหมือนกันนะครับพูดไปแล้วอะซึ่งขณะที่เรียนเราก็สามารถทำที่เราประกวดได้เราเล่นได้เพราะฉะนั้นจบจบมามันก็ทำคล้ายๆกัน
เราตอนทำงานเราตั้งใจเต็มที่ แต่พอจังหวะที่เราไม่ต้องทำงานเนี่ย เราก็จะต้องพยายาม ลบเรื่องงานออกจากหัว
แล้วก็เวลาที่มาอยู่กับวงเนี่ยครับก็คือวางเรื่องทุกอย่างไว้ก่อน มาซ้อมต้องเต็มที่สนุกสนาน เวลาแสดงให้คนดูก็ต้องเต็มที่
ครับถ้าเราเคยได้ยินนะวิชาการแบบมีสารความสุขสารเอนโดรฟินเงี้ยมันหลั่งเวลาเราเล่นออกกำลังกายแล้วเล่นดนตรีมันจะคล้ายๆกันก็จะมีสารนี้ออกมาทำให้เราสบาย
แต่ทุกครั้งที่ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนผมรู้สึกผมมีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้มาเล่นกับวง
คนดูอินร้องตามเต้นสนุก อันนี้ก็ ถือว่าเป็นโมเมนต์ของผมละ
ผลตอบแทนไม่ใช่เป็นเงินหรอก เพราะฉะนั้นไอ้ความสุขจากคำชมพวกนี้แหละ นะครับ ที่มันหล่อเลี้ยงทำให้เออเราเรายังรู้สึกว่าเออเล่นแล้วมันภูมิใจอะไรเงี้ย
ก็ของผมส่วนใหญ่ก็มีคนดูผมก็ดีใจแล้วครับผมไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะมีคนดูมีคนตบมือมีคนร้องเพลงตามแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ ครับ